ลูกาบทที่สิบห้าข้อยี่สิบสองแต่บิดาสั่งพวกบ่าวของตนว่าจงรีบไปเอาเสื้อที่ดีที่สุดออกมาสวมให้เขาเอาแหวนมาสวมที่นิ้วมือและเอารองเท้ามาสวมให้ด้วย เรื่องเกี่ยวกับเด็กน้อยผู้หลงหายในลูกาบทที่สิบห้านั้นเด็กหนุ่มคนหนึ่งเอามรดกไปจากบิดาเอาเงินเอาทองไปแล้วสูญเสียหมดเลยในการดำเนินชีวิตในความบาปและในที่สุดนั้นไปลงเอยยังมีความทุกข์ที่เลี้ยงสุกร วันหนึ่งเขาขอกลับบ้านและอยากจะมาเป็นคนใช้ของคุณพ่อแต่คุณพ่อออกไปต้อนรับเขาด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็ให้เสื้อที่ดีที่สุดเอามาสวมให้เขาเอาแหวนมาสวมที่นิ้วแล้วเอารองเท้ามาใส่ให้ด้วยและลูกคนนั้นที่เคยทำผิดและเคยอยู่ในที่เลี้ยงสุกรนั้นทันทีวันนั้นได้กลายมาเป็นลูกชายที่มีการเฉลิมฉลองและเต็มไปด้วยเกียรติยศพระเจ้ายอมรับเราเหมือนกันนะครับอย่าท้อถอยกลับมาหาพระเจ้าครับ พระเจ้ารักเราและต้อนรับเราเมื่อเรากลับใจมาหาพระองค์พระเจ้าอยากให้เกียรติเราพระองค์รักเราและอยากจะยกโทษบาปให้แก่เราเราทุกคนเคยทำผิดพลาดมาในอดีตเราอาจจะทำผิดพลาดตัดสินใจผิดแล้วนำความเดือดร้อนมาให้แก่ตัวเองแต่ว่าพระเจ้านั้นต้องการให้เราไม่อยู่ในอดีตอีกต่อไปให้ลืมอดีตสิ่งที่เราผ่านมาในอดีตพระองค์ไม่ต้องการให้เรามีความจำถึงเรื่องความล้มเหลวในอดีตความบาดเจ็บในอดีตความไม่ยุติธรรมในอดีตพระองค์ต้องการเอาเสื้อที่ดีที่สุดมาใส่ให้แก่เราพระองค์ต้องการกู้คืนชีวิตของเราให้กลับมาสู่ในสถานะแห่งเกียรติยศและสิ่งที่เราต้องทำก็คือรับความเมตตาจากองค์พระบิดาเจ้าทิ้งความรู้สึกฟ้องผิดออกไปความบาปออกไปและเอาเสื้อใหม่เสื้อแห่งเกียรติมาสวมบนชีวิตของเราชื่นชมยินดีไม่มีใครจะบอกได้ว่าท่านเคยทำผิดพลาดมาในอดีตเพราะพระเจ้ากู้คืนท่านให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์มีความเมตตามีความรักและมีความกรุณาแก่ชีวิตของเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ยกโทษบาปให้กับพวกเราทุกคนและทรงกู้เราออกมาจากความผิดพลาดความล้มเหลวความหายนะ เราเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเคยทำผิดบาปหรือทำผิดพลาดมาในอดีตแต่พระเยซูได้จ่ายราคาให้แก่เราขอบคุณพระองค์และพระองค์ทรงสวมเสื้อใหม่ให้แก่เราเป็นเสื้อแห่งความชอบธรรมและเกียรติยศและเฉลิมฉลองร่วมกับองค์พระเยซูในนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้า